สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาฟังเสียง โรบิ้น NB281 นะครับพอดีว่าเมื่อวานทำคลิป รวมรุ่นไป ก็มีประมาณ3ท่านทักเข้ามาว่าสนใจตัวนี้ นะครับ ขอฟังเสียงหน่อย นี่ NB 281นะครับเบนซิน2จังหวะ28 cc นะครับ คันเร่งแว้นๆให้นะครับ น้ำหนักไม่มากนะครับตัวนี้ น้ำหนักประมาณ4โลปลายๆ4โล8ประมาณนี้สวิตช์ดับก็อยู่ตรงนี้ นะครับโดยรวมก็สวยครับสวยยังไม่มีตำหนิแตกหักนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ลานดึงปกตินะครับไม่หนักแล้วก็ไม่เบา รุ่นนี้ตัวมินเนี่ยนเนี่ยประมาณ เสียงมันค่อนข้างนุ่มครับ ไม่ดังมาก เสียงจะนุ่มๆหน่อย วันนี้นะครับนี่ กดดับก็ตรงนี้ ลองดึงอีกทีที่พี่ นะครับตัวนี้อยู่ที่ 4,000 รวมส่งนะครับมีประกันให้120 วัน ของแถมมีใบมีดใหม่สายสะพายแล้วก็บังหญ้าตัวนี้นะครับ เกาะแล้วก็กระตุกได้เลยครับไม่หนักครับแล้วก็ เสียงก็ไม่ดังจนเกินไป ประมาณอย่างนี้ครับ นี่นะครับคือโรบินนี่นะเดี๋ยวผมแนะนำก่อนบางท่านหาที่ขัดใบมีดไม่เจอนะนี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาอยู่ซอกนี้นะครับ บางท่านก็พยายามจะเสียบ เราดูหลายๆมุมก่อนนะครับ มันมีแค่2จุดแค่นั้นแหละมีตรงซอกนี้ นะครับ ไม่ใช่แค่โรบินนะมีหลายรุ่นอยู่ในซอกนี้นะเรียวบิอะไรพวกนี้ต่างๆอยู่นะครับถ้าไม่มีตรงนี้ก็คือตรงข้างแค่นั้นเองครับ สังเกต นิดนึง โอเคโดยรวมสวยสวยสวยเครื่องแน่นๆเลย เผื่อใคร ถามหาเมื่อคืนก็ทำคลิปไว้ให้ชมแล้วนะครับNB 281สวัสดีครับ